วันนี้นะคะมานัดหมอจัดฟันแล้ว แต่ว่าก่อนอื่นต้องรื้อวัสดุอุดฟันอันเก่าก่อนรื้อไปหมดแล้วแล้วก็ฟันปลอมอันนี้ก็เดี๋ยวไม่ได้ใช้แล้วเอาออกเลยแล้วเราก็จัดฟันนะคะ วันนี้วันที่ แปด เมษายน สองพันยี่สิบห้า เห็นหมอบอกว่าต้องจัดประมาณ สอง ปี ก็เดี๋ยวมาดูกันว่าจะเป็นยังไง
มาเล่าให้ฟังต่อนะคะ พอครูเข้าไปนะแล้วก็จะจัดฟันใช่ปะคะ สิ่งแรกเลยที่หมอจะถามนะคะ ก็คือจะถามว่าคุณจะจัดฟันแบบไหน แล้วก็ให้เลือก ช้อยที่เลือกเนี่ยก็คือจะมีเป็นเหล็กดัดฟันนะคะ แล้วก็เป็นเหล็กเลย กับเหล็กดัดฟันที่เป็นสีสี แล้วก็เป็นแบบจัดฟันใส ราคาต่างกันเยอะมากนะคะ ถ้าเป็นเหล็กเนี่ยพวกเนี้ยหมอบอกว่าประมาณ เจ็ดหมื่น บาทนะคะ แต่ว่าถ้าเป็นจัดฟันใสอ่ะมันจะอยู่ที่ประมาณเกือบ สองแสน ประมาณแสนแปดบวก plus ค่ะ เอ็กซเรย์ blah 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 ครูว่าประมาณ สองแสน แต่ว่าข้อดีข้อเสียก็จะต่างกันตรงที่ว่าถ้าเป็นเหล็กเนี่ยมันจะยึดติดอยู่กับฟันเลย เวลาที่เราจะกินอาหารหรือว่าแปรงฟันเนี้ยมันก็จะอยู่กับเราไปเลยแบบเนี้ย แต่ว่าถ้าเป็นแบบจัดฟันใสเนี่ยก็คือมันสามารถถอดได้เวลาที่เรากินก็ถอด แต่ว่าเขาจะมีจำนวนชั่วโมงบังคับอยู่ ซึ่งเราก็ต้องมีวินัยนะ ก็คือถอดได้เฉพาะตอนกินตอนแปรงฟันเท่านั้นเองนะคะ นอกนั้นตลอดระยะเวลาก็คือจะต้องใส่ไว้ตลอด ถ้าจำไม่ผิดนะ ไม่มั่นใจประมาณน่าจะวันละ ยี่สิบ ชั่วโมงเนี่ยแหละที่จะต้องใส่ไว้ตลอด เพราะฉะนั้นครูก็เลยตัดสินใจว่าจัดฟันใสดีกว่านะคะ เพราะว่าดูสภาพตัวเองแล้วเนอะ เวลาที่แบบต้องไลฟ์ต้องสอนอะไรอย่างเงี้ย มันไม่เหมาะแล้วแหละที่จะมีเหล็กมาอะไรเงี้ย มัน มันไม่เหมาะนะคะ แล้วก็ดูนิสัยตัวเองด้วยว่าเออเวลาแปรงฟันเราคงแบบไม่ได้พยายามที่จะมาแปรงตรงซอกอะไรขนาดนั้นนะคะ สู้ว่าถอดออกมาแล้วแปรงเหมือนปกติ แล้วตัวฟันเนี่ยก็แปรงเหมือนปกติ ก็คิดว่าน่าจะดีที่สุดสำหรับตัวเองนะคะ เพราะฉะนั้นครูก็จะเลือกแบบนี้ พอหลังจากนั้นเนี่ยครูอ่ะจะมีวัสดุอุดฟัน ซึ่งฟันเนี่ยเห็นไหมฟันมันห่าง เมื่อก่อนอ่ะก็เลยใช้เป็นวัสดุอุดฟันเพื่อให้ฟันอ่ะมันไม่ห่างกัน ทีนี้พอเราจะจัดฟันเนี่ยมันก็ต้องรื้อวัสดุอุดฟันออกทั้งหมด เพราะฉะนั้นวันนี้ครูก็ไปรื้อวัสดุอุดฟัน เสร็จแล้วก็เข้าไปหาหมอจัดฟัน สิ่งที่เขาทำในการเจอครั้งแรกนะคะ ก็คือสแกนฟันเนาะ ก็นอนอ้าปากเนี่ย แล้วเขาก็มาสแกนฟัน เพราะฉะนั้นพอเขาสแกนเสร็จเนี่ยสิ่งที่ครูเห็นก็คือเห็นภาพฟันตัวเองแบบทุกมิติอะไรอย่างเงี้ย แล้วก็เห็นว่าปัญหาคืออะไรสำหรับฟันครูเนี่ย เนื่องจากมันมีฟันคู่ที่ห้าเนี่ย ฟันกรามเนี่ยมันไม่ขึ้นตั้งแต่เด็ก มันไม่มีฟันเลยอะแล้วมันมีฟันข้างในเป็นฟันคุดอะซึ่งปกติคนเขาจะเอาออก แต่ของครูอะพอฟันตรงเนี้ยมันไม่มีอะไอ้ฟันคุดมันก็เลยมีพื้นที่ขึ้นแบบเต็มฟันอย่างเงี้ย มันก็เลยเบียดฟันอื่นอะล้มลงมา พอฟันมันล้มลงมาเสร็จ ฟันข้างบนอะมันก็เลยสบลึกกว่าปกติ ซึ่งไม่ดี มันทำให้ฟันมันสึกไปหมดเลย คือมันดูข้างนอกเนี่ยมันอาจจะคิดว่าเออแค่แก้ฟันห่างอะไรเงี้ย แต่พอเราไปสแกนทั้งหมดอะมันกลายเป็นว่าปัญหาข้างในอะฟันมันล้ม อันนี้ก็เลยจะเป็นขั้นตอนที่หมอเขาวางแผนการรักษา ก็คือการที่จะดันฟัน ขึ้นไปให้มันเป็นตั้งตรง พอมันตั้งตรงเนี่ยเวลาการกัดมันก็จะยันฟันข้างบนไม่ให้กัดลึกเกินไป แล้วก็ฟันหน้าก็จะดันมาให้ชิด มันก็จะเหลือพื้นที่ตรงเนี้ย ซึ่งเขาก็จะมีวิธีสองวิธีให้เลือกนะคะ ก็คือรากฟันเทียมกับสะพานฟัน ถ้าเป็นสะพานฟันเนี่ยก็คือต้องกอฟันสองข้างอะแล้วก็เอาฟันที่เป็นสะพานฟันครอบ ก็ตรงนี้สามตรงนี้สามครูก็ไปถามราคาแล้วประมาณ สองหมื่นห้าพัน ถึง สามหมื่น ต่อซี่ ตีสักข้างละ เก้าหมื่น สองข้างก็แสนแปดราคาแรงมาก แล้วก็ถ้าเป็นรากฟันเนี่ยก็ไม่ต้องไปยุ่งกับฟันข้างๆเลย แต่ว่ามันต้องเจาะทำกระดูกอะเจาะเข้าไปนะคะ เพื่อใส่รากฟัน ก็จะประมาณซี่ละแสน อันนี้ครูเพิ่งรู้รู้ว่าหลังจากที่ทำการ say yes แล้วในการที่จะจัดฟัน เพราะว่าปกติครูใส่ฟันปลอมแบบนี้ไงเนี่ย ฟันปลอมแบบถอดได้อะมันก็คือแค่เป็นซีกแล้วมันก็เกี่ยว มันไม่ต้องกอฟันไม่ต้องอะไรแล้วครูใส่ตั้งแต่เก้าขวบอะเพราะฉะนั้นอะคุณดูดิ มันมีเขาเรียกว่าอะไรเหล็กอะพาดอยู่ใต้ลิ้นแต่ว่าครูอะใส่ตั้งแต่เก้าขวบอะเอาเป็นว่าวันไหนใส่กับไม่ใส่ฟันเนี่ยแทบไม่รู้เลยอะบางวันก็ลืมใส่ฟันออกไปเพราะว่ามันชินมาก ครูก็เลยเข้าใจว่าพอจัดฟันเสร็จแล้วอะมันก็จะเป็นทำตัวนี้มาครอบเหมือนเดิมอะไรเงี้ย ไม่ได้คิดว่าเราจะต้องทำสะพานฟัน หรือว่าทำรากฟันเทียมไม่ได้คิดขนาดนั้นนะคะ แต่พอมาศึกษาจริงๆก็เข้าใจอะเพราะว่าการที่เราใช้ฟันแบบเนี้ยมันไม่ได้ช่วยฟันมันถึงได้ล้มไง มันเลยต้องทำฟันเป็นรากฟันเทียม หรือว่าสะพานฟันยึดฟันไปเลย เวลาเราจัดฟันเสร็จแล้วมันจะได้ไม่เกิดปัญหาเดิมๆอีก ก็เบ็ดเสร็จสมมุติ overall เลยจัดฟันเนี่ยคุณหมอบอกว่าใช้เวลาประมาณสองปี ก็คือจัดประมาณปีหนึ่งแล้วก็ retain อะเหมือนแบบต้องรักษาเอาไว้อีกหนึ่งปี มันจะมีที่ใส่อะใส่ไปแล้วก็รักษาสภาพแบบนั้นให้ได้อีกหนึ่งปีก็จะเป็นสองปี พอหลังจากนั้นค่อยมาคิดว่าไอ้ฟันที่มันหลอตรงเนี้ยจะทำเป็นสะพานฟัน หรือจะทำเป็นรากเทียมดี เพราะฉะนั้น total เลยนะ ถ้าเกิดครูรักษาที่นี่นะจนจบที่เดียวไปเลยนะคะ ก็น่าจะประมาณ สี่แสนเกือบ ห้าแสน บาท ก็เอามาแชร์ทุกคนนะ แชร์แบบให้หมดทุกอย่างเลยนะคะว่าเวลาที่คุณใช้ชีวิตปกติเนี่ยแล้วคุณต้องใช้จ่ายอะไรไปอ่ะ คุณต้องคิดว่าสิ่งที่คุณจ่ายไปอ่ะมันคุ้มกับสิ่งที่คุณได้มาไหมนะคะสำหรับครูเนี่ยเรื่องของการจัดฟันที่เสีย สองแสน เนี่ยครูมองว่าคุ้ม เพราะว่าพอไปรักษากันจริงๆแล้วเนี่ยทั้งเอ็กซเรย์ทั้งสแกนฟันทุกอย่างเนี่ยมันไม่ได้เป็นปัญหาแค่ฟันห่าง แต่มันกลายเป็นฟันล้ม เป็นการกัดที่ลึก เป็นการทำให้ฟันสึกนะคะเพราะฉะนั้นเนี่ยการรักษาที่ไม่ใช่แค่ความสวยงาม แต่เป็นการที่ทำให้สุขภาพฟันดีด้วย อันนี้ครูว่าคุ้มนะคะ ส่วนสะพานฟันกับข้อฟันเนี่ยเดี๋ยวครูขอคิดอีกทีนึงว่าเออราคาประมาณนี้ลองเทียบกับที่อื่น ซึ่งเขาอาจจะทำได้โอเคเหมือนกันก็ได้ ราคามันอาจจะถูกกว่านี้นะคะ แต่สมมุติ total เลยทุกอย่างเลยครูทำที่นี้ที่เดียวหมดนะคะเอ่อใช้ไปประมาณ ห้าแสน นะในแนวความคิดครูนะครูก็จะคิดว่ามันคุ้มค่าไหม เช่น มันทำให้ภาพลักษณ์ครูดูดีขึ้นไหม ทำให้โครงหน้ามันปรับแล้วมันแบบดีไหม มันทำให้สุขภาพฟันมันดีไหม มันทำให้บุคลิกดีไหม ถ้าสมมุติว่ามันทำแล้วออกมาแบบโหดีมากทั้งสุขภาพทั้งบุคลิกเนี้ยสำหรับครูอะในอาชีพอย่างครูนะ คือการที่ต้องใช้บุคลิกภาพ การใช้หน้าตา การ present การพูด การสอน การไลฟ์แบบเนี้ยสำหรับครูอะครูมองว่าคุ้มนะคะ แต่สำหรับคุณคุณก็ต้องไปคิดดูระหว่างเงินที่จ่ายกับสิ่งที่ได้มันคุ้มค่ากันไหม ถ้าคุ้มนะสำหรับครูนะ ครูจบแล้วรู้สึกว่าพอคิดเบ็ดเสร็จจบคือจบแล้ว แล้วเอาเวลาไปทำอย่างอื่นแล้ว จะไม่ได้คิดวนถึงเรื่องเงินแล้ว โอเค เดี๋ยวก็มาแชร์ให้เรื่อยๆนะคะ ก็คลิปนี้อาจจะยาวหน่อยนะ เพราะว่าอยากให้เห็นอีกสักครั้งหนึ่งก็คือครั้งที่ได้ตัวฟันมาแล้วนะคะ แล้วลองใส่ก็อยากให้คุณเห็นถึงตรงนั้น โอเค ก็เอามาแชร์เรื่อยๆนะคะ อยากให้เห็นว่าจริงๆเรื่องทุกอย่างรอบๆตัวนะคะ จริงๆก็มีเรื่องการเงินมาเกี่ยวข้องเสมอนะคะ เพราะฉะนั้นคุณก็ต้องเลือกสิ่งที่คุ้มค่ากับเงินที่คุณจ่ายนะคะ
เรื่องเงินเรื่องง๊ายง่าย